เจ้ามาหยัง
นอน มาผู้ใดนี่ยายแดง
ว่า
ไม่ใช่
ทิศไส้
เอา มานั่งตากอากาศ
ตากอากาศจ้า
ยาย นั่งตากอากาศคืออยู่ในโฮมว่า <laughs> ตากแดด
<laughs> เจ้าไปหยัง
ไปร้านค้า
โอ้มาจังพี่
เลยมาทั้งที่ออกมาทั้งที่
เออ
ไปหาใบกะเพราไปขัวไก่กินจังหน่อย
ก็เป็นแค่ตัวอะไร
เออ <laughs>
ขัวไก่กับหัวหน้า
โอ้ ไปเจ้าออกมาแต่โดนหรือยังนี่
ขุดมันมุนอืดปืน่
แม มันอีหยังล่ะนี่
เสามันโง่เหี่ยวมันเลยโผล่เลย ปลายมันแข็งอะไรมันจับมุนอืดปืนมันเลยไกล
ตาย มันบ่แข็งหนาจังไหนแม่ขุดได้
ใส่มันบ่แข็งเลย อ่อน
พี่เปียวเอาขนมไปไว้อยู่บ้านพุ่น
น้อง
ขนมเค้กชิ้นชิ้น เค้กเป็นชิ้นชิ้นกินง่ายๆ
ซื้อมาแล้วคือ ชัก โอ้ย
เค้กก้อนจักแล้วเขาก็บ่ฮู้ว่าไผมักจั่งใดแหล้วเนาะบ่มีแนวฝากก็หาซื้อแนวฝากไปซั้นตั่ว
เลย กินได้ก็กินก็ไม่ว่า
เออไป หมวกอย่าลืมหมวก
ว่าคือไปตัดเชือกคุ้งว่างั้นก็เลยไปเมื่อยเมื่อยยังก็
ออกมาได้โดนแล้วน่ะ
โอ้ยโดนว่าสิก็ขุดอันนี้กันก็ได้นี่แล้วมันสิจริงจังไหน
อืมทิ้งพ่อไว้คนเดียว
เดี๋ยวมันก็อยู่ก็ใส่ เขาก็รู้แล้ว
อยู่บุรีรัมย์
ไปส่ง เสียงเหรอให้เสียง
มื้อเช้าฉันก็โทรหาแอดอยู่ บอกว่าอยู่โคราช
ไป ที่สูงเคยอยู่ที่สูงยังเลิกมา จัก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 ไปหัวแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว ของหัวจะไปไปจังไหนเพราะมาสั่ง กูก็เศร้าเศร้าอย่างนี้แหละ
โทรไปถามว่าอยู่โคราชอยู่ว่าซั่น
ใช่เจ้าเลิกงาน เขาก็เกิดงานส่งเดี๋ยวเขาไปหาส่งงาน โอ้โหใช่ เอาส่งอย่าง
ตรงปุ๋ยเป่า
เนี่ยดีดี ใช่อย่าง